และนะครับทางด้านของ เอ่อผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าคนร้ายเนี่ยฮะ ได้มีการโพสต์ Facebook นะครับว่าวันนี้เนี่ย วันนี้เป็นวันตายของตัวเองนะฮะ คนร้ายนะฮะก็คือทางด้านของนายอนุวัฒน์
อ๋อนี่ภาพนิ่งนี้ใช่ไหมครับ
นี่ฮะอันนี้แหละครับ
นายอนุวัฒน์
เป็นภาพที่คนร้ายได้โพสต์ใช่เห็นไหม
แหวนทอง
นี่เขาเขาโพสต์ข้อความว่าดิ้นรนแทบตายสุดท้ายได้ตายกันทุกคน นะครับ นายอนุวัฒน์ได้โพสต์รูปภาพพระภิกษุยืนอยู่หน้าเมรุ แล้วก็ข้อความคือมรณะ ยี่สิบสอง มีนาคม หกหก คือวันนี้นะฮะชื่อเขาก็คือชื่อคนตายชื่อมรณะนี่แหละฮะอนุวัฒน์แหวนทอง แล้วก็ดิ้นรนแทบตายสุดท้ายได้ตายกันทุกคนเมื่อตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่านายอนุวัฒน์โพสต์บอกถึงสภาวะ ที่อยู่ในความคับแค้นใจคือหากชีวาดับสิ้นบนพระสุธาครั้งใดกูจะฝากบาดแผลให้กล่าวขานรสชาติคืนขมคลายวังวนชีวิตกูแล้วก็สบถนะฮะ เสียใจนะผิดหวังจริงๆวันนั้นทำไมกูไม่เหนี่ยวไกไปซะเลยนะฮะอึดอัด เออจะบอกว่าเท่าที่ฟังพี่สื่อมวลชนท้องถิ่นเมื่อสักครู่นี้เล่าเนี่ยเหมือนกับว่าวันนี้เขาก็เตรียมตัวไปศาลนะเขาเตรียมตัวไปศาลแต่มาทะเลาะกับคู่กรณีนะครับที่เขาเอาปืนไปตบหน้านะครับคุณนายประสิทธิ์เนี่ยแหละฮะ
ครับ
ดูเหมือนว่าที่เขาคลุ้มคลั่งเนี่ยมันจะเป็นเหตุบังเอิญใช่ไหมแต่ดูจากโพสต์เขาเนี่ย ดูจากโพสต์เขา
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาโพสต์ก่อนหน้าที่จะไปทะเลาะวิวาทตอนจะไปศาล หรือว่าโพสต์ในขณะที่ ขณะที่ตำรวจไปโอบล้อมแล้ว แล้วก็โพสต์นะฮะ
ผมได้ฟังไลฟ์สดของพี่พี่คนนี้แหละช่วงที่เขาไปสัมภาษณ์เพื่อนเพื่อนของผู้เสียชีวิตทั้งคุณณัฐกรแล้วก็คุณพิสิทธิ์เนี่ยนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุนะ
เออเออ เออ เออ
ไปมาหาสู่กันแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไปอยู่พักอีกกับหอยหอหนึ่งนะฮะ
เออ
เล่าบอกว่า เมื่อเอ่อเมื่อคืนวานเนี่ยก็เข้าคือด้วยความบ้านอยู่ตรงข้ามกัน
อืม
นะครับก็จะเจอกันอยู่ตลอดเวลาก็จะท้าทายคือไปขึ้นศาลมาแล้วรอบหนึ่งก็ขึ้นศาลมาก็ต่างคนต่างไม่มีอะไรนะครับแต่พอจะไปขึ้นศาลวันนี้ตอนบ่ายเมื่อคืนนะ
อืม เออ
เสียงขวดนี่ขว้างมาใส่บ้านหลังนี้ตลอดจนน้องชายของคุณณัฐกรเนี่ยโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
ถ้าอยู่เนี่ยดูท่าน่าจะมีเรื่องกันแน่น้องชายก็เลยขอออกไปพักอยู่ข้างนอกนะฮะขอไปพักอยู่ข้างนอกกับเพื่อน ก็ทิ้งพี่ชายกับเพื่อนก็คือคุณพิสิทธิ์เนี่ยอยู่เพราะว่าเตรียมตอนเช้าก็มาเบิ้ลรถอย่างที่ว่านะฮะตอนเช้ามาเบิ้ลรถเสร็จแล้วเพื่อนเนี่ยเขาไปเรียนหนังสือคนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะนี่
อ๋อ
คือน้องก็คือคุณประสิทธิ์ทองแก้วเนี่ยถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
อ่าเดี๋ยว
ก่อนที่เขาจะไปตอนเช้า
ได้ยินเสียงแล้วไหมเดี๋ยวเปิดเปิดเสียงหน่อยนะฮะ
อ่ะเปิดเสียงคลอคลอฮะ ครับจะได้ยินทั้งคือคนถอดเสื้อเดินไปเดินมาอยู่ตลอดเวลาเลยครับพี่กนกครับแล้วก็เสียงโอ้ยวายโอ้ยวายอยู่ตลอด
โอ้นี่ฮะ นั่นคือเจ้าตัว
นี่คืออนุวัฒน์แหวนทองผู้ก่อเหตุนะฮะ นะครับ ที่ถามว่ามันน่ากังวลใจขนาดไหนในหมู่บ้านนี้เดี๋ยวทีมงานลองขึ้นกราฟิกดูให้ให้เอามาจาก Google Map นะครับให้ได้เห็นภาพนิดนึงว่าจุดเกิดเหตุนี่อยู่ที่บริเวณซอยสี่นะฮะบ้านของ ที่เกิดเหตุก็คือหนึ่ง สองนะฮะผู้เสียชีวิตสามนี่คือซอยสี่แต่มีฝั่งตรงข้ามที่ซอยสามเป็นศูนย์เด็กเล็ก นะฮะ
อืมอ๋อ
ยิงจากพื้นที่ซอยสี่เนี่ยกระสุนมันแฉลบไปฝั่งนู้นทะลุไปนู่นเลยนะฮะในบ้านอยู่หลังซอยสี่นี่มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่เป็นผู้หญิงอ่ะหนึ่งคนที่เขาไปช่วยออกมา
เออ อ๋อ
ตรงซอยสาม
เออ
นะฮะมันเป็นหมู่บ้านลักษณะแบบนี้ซอยแบบถึงกันหมดแล้วก็บ้านหลังต่อหลังหลังต่อหลังหมดเลยนะครับแล้วยิงปืนแบบเป็นสามสิบกว่านัดเนี่ย นะฮะ เอานี้ให้เห็นภาพมุมมุมข้างบนจะได้มองว่าโอ้โหนี่สุดๆจริงๆ
เราจะเห็นก่อนหน้านี้ที่โดรนของทางตำรวจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
บินขึ้นไปดูเบื้องสูงนะฮะดูเบื้องบนนะครับแต่ก็ แม่เหตุการณ์แบบนี้ท่านผู้ชมนี่ฮะ
มีเสียงของน้องประสิทธิ์ทองแก้วน้องชายผู้เสียชีวิตนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองไปฟังดูให้เขาเล่าเหตุการณ์ว่าเขาตัดสินใจไม่อยู่กลางคืนกับพี่ชายเนี่ยเพราะอะไรยังไงนะฮะเชิญครับ
ครับ
พี่ผมที่เขามานี่เขาจะ ไปขึ้นศาลครับไปแจ้งความไว้หลายเดือนแล้วครับ
หมายถึงคนที่เสียชีวิตอะนะ
ใช่ครับพี่ผมเรียนอยู่ครับผม
เรียนที่ไหนเนาะ
เรียนราชภัฏเพชรครับ
เหรออายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองแล้วครับ
เขาเขาเหตุอะไรกันนะทะเลาะวิวาทอะไรกัน ที่ว่าจะไปขึ้นศาลนะคะ
ก็เขาเคยเอาปืนมาตบหน้าพี่ผมครับ เพื่อนเพื่อนของพี่ครับอีกคนที่ตายครับ
หมายหมายถึงว่าทั้งสองคนเนี่ยคือมาหาคนที่ก่อเหตุที่บ้านถูกไหม
ไม่ได้มาหาครับคือหออยู่ตรงนั้นครับ
อ๋อหออยู่หน้าบ้าน
ห้องผมใช่ครับบ้านอยู่ตรงข้ามหมดเลยครับผม
อ๋อเราก็เคยมีเรื่องกัน
ใช่ครับ
ครับอันนี้พอทราบข่าวจากไลฟ์สดจากอะไรต่างๆก็รีบมาดูนะครับเจ้าตัวก็กังวลใจว่าน่าจะเป็นพี่ชายหรือเปล่าพอมาดูตำรวจก็ไม่เข้าที่เกิดเหตุละ
เออ
เรามาทราบภายหลังว่าพี่ชายกับเพื่อนพี่ชายที่เป็นคู่กรณีก็คือคุณพิสิทธิ์ก็เสียชีวิตทั้งสองคน
เออ
นะครับ ขณะที่เพื่อนของผู้ก่อเหตุนะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะฮะชื่อคุณเอ๋ก็แล้วกันก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวนะครับ บอกว่า คือรู้จักกันมานานคนนี้จะเป็นคนที่เป็นแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับมีประวัติของการเสพยา
อืมอืม เออ
ขนาดแม่มาคุยมาบอกยังไม่ฟังเลย
อืม
นะฮะอยากจะให้ฟังเสียงทีมงานถ้าพร้อมแล้วก็นะครับ
วันนี้วันนี้ก็มีพาแม่ไปคุยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออมีพาแม่ไปไปเกลี้ยกล่อมนะครับไปเกลี้ยกล่อมให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมวางอาวุธนะครับแล้วก็มอบตัวแต่ก็ไม่เป็นผลฮะนี่ครับ
แม่ไปหาได้ไหม ปลอดภัยนะครับแนวนี้ไม่ปลอดภัยนะ แนวยิงประตูหน้าไม่ปลอดภัยนะ ปิงลงมาหาแม่ได้ไหมลูก แม่แม่แม่ไปหาได้ไหม
นี่
ลงมาหาแม่ได้ไหม ปิงลงมาหาแม่ได้ไหม
แม่แม่แม่ไปหาได้ไหม
สั้นนะฮะ ท่านผู้ชมฮะเหมือนกับเมื่อเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนเลยนะฮะ แปดวันที่แล้วนะสิบสี่มีนาคมนะที่สายไหมนะฮะ
สารวัตรการ
สารวัตรการสารวัตรคลั่งนะฮะตอนนั้นก็มีพา คนรู้จักญาตินะฮะมาพูดคุยใช่ไหมฮะและนี่คือ
เพื่อนของผู้ที่ก่อเหตุ
เพื่อน เอาละฮะลองฟังเสียงดูนะฮะ
เกิดเหตุอันตราย
ถูกค่ะ
ไม่ไม่
อืมแต่แต่
ใช่
ไม่โอนผัก
ไม่เคยมีใครจัดการ
อ่ะไม่เคยค่ะ
อาหาร
ก็
แล้วแต่
มาก็เซ็นเขามาสามวันแล้ว
แค่แบบเขาแค่ด่าไงยังไม่ไม่รู้ว่าเขามีอาวุธปืนอยู่ในบ้านหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
วันเกิดเหตุตอนเกิดเหตุตอนเช้าเขาด่าใครอะไรยังไงพอทราบไหมคะ
เออ
เคยที่ที่เมื่อกี้ที่ว่าพี่เขาเล่าให้ฟังนะ
เออเซ็นมาสามวันแล้ว
ก็คือว่า ด่าด่าด่าตลอดด่าทุกวันอะโดนด่าทุกวันแล้วบางทีก็ถือกล้วยมาให้กินถือขนมมาให้กินดี
เออ ได้ได้เซ็นที่
อ๋อ
ใช่
หวานก็ได้
สามวันดีสี่วัน
ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยว
ด่า
เลยฉะนั้นเลย
เดี๋ยวมันก็ถึง
เออ
ใช่
หมดเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันก็ถึงเดี๋ยวอีก
แต่กับตัวพี่เองเขาเคยด่าไหม
ไม่เคย
อีกเจ็ดวันหมดเจว่าเดี๋ยวเขาว่าไม่หมดไหวจริงวะ
ไม่เคย เที่ยวกันมานานแล้วอะนานมากแล้วนะ
อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยไม่เคยเจอเขาจนมาลึกถึงวันเนี้ย
เออเดี๋ยวมัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิ่นผ่านมาสามวันแล้ว
พอมาเห็นภาพที่ว่าปิดแค่ครึ่งตาก็รู้แล้วว่าคือเขาอะ
เดี๋ยวเขาโอนมาเอ๊ะ
อืมแล้วทีนี้
ใช่
สองสามวันโทรอีกแล้ว
บ้านเราอยู่จะเข้าไปยังไงอ่ะ
อ่านหมดอีกแล้ว
บ้านหนูไม่ได้อยู่นี่อะ
เดือดร้อนยังไงบ้างคะอยากให้เขาจัดการ
เออ
อย่าให้อย่าให้จับตายนั่นแหละก็เห็น
ดำเนิน
เห็นใจคนที่ว่าเห็นใจแก๊ปคนที่เขาเสียชีวิตอะ
เออ เฮ้ย
อืม
เขาไม่รู้เรื่องด้วยแล้วเขาต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เออ
อืม
ใช่
นี่นี่
แล้วทีนี้เรารู้สึกยังไงบ้างตำรวจเขาเริ่มก่อเหตุตั้งแต่บ่ายโมงจน
นี่มันดูกูยิงกันอยู่ดีอ่ะ
ใช่
ตอนเนี้ยค่ำแล้วตำรวจยังไม่ได้อะไรเลยเราอยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงอะ
เออเนี่ยมึงโทรหามันซะด้วย
ก็อยากให้จับตายเลย
เนี่ยก็อยู่ยืนดูกันเนี่ยตายสองตายสามคนเลยวะ
อยากให้จับตายเลย
อืมถือว่าเขาเป็นบุคคลอันตรายในหมู่บ้าน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยกูอยู่
นี้ไหมคะ
ก็คือเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยก็คือไม่มีใครนอนหลับเลยอะ
หน้าบ้านมันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเขาก็ต้องยื่นกันอยู่แบบเนี้ย
อืม
มันมันย้อมมาตรงมันเสียง
อืม
อ่า
ยิงอีก
ผวา
ก็เขา
แล้วอ่ะ
กัน
ก็หวาดกลัวกันใช่แล้วไหน
อืม
เสียงยิงอีกแล้วพี่อ่ะ
จะเด็กๆอีกอะลูกเขาก็อ่า
อืม อืมโอเคโอเคถ้าฝากบอกปิ
ค่ะ
พี่เสียงยิงอีกแล้ว
งได้เราเป็นเพื่อนกันเราอยากบอกอะไรบ้าง
เสียงกู
ก็ให้มอบตัวเถอะเออแม่เขาพูดเขายังไม่ฟังเลย
ฮะ
อืม
มั่งยิงมั่วมั่ง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปีปัญหา
นี่ขนาดเพื่อนกันนะ
ครับ
ยังอยากจะให้ตำรวจจัดการเลยเห็นไหมเพราะว่าเขาคือ
ครับ
เขามีปืน แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ปืนเนี่ยกระทำการรุนแรงมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างน้อยก็เอาปืนไปตบหัว
ไปตบ
นะฮะเพื่อนบ้านเนี่ยฮะ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ก็เหตุการณ์สารวัตรการเนี่ยนะครับยี่สิบแปดชั่วโมงโดยประมาณนะฮะ แล้วก็เหตุการณ์สารวัตรการเนี่ยสารวัตรการก็ยิงปืนเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่จะยิงขึ้นฟ้า
ครับ
นะส่วนใหญ่จะยิงขึ้นฟ้าแต่นี่เนี่ยนะฮะยิงคนไปสามคนแล้วนะฮะ สามคนตายแล้วก็สามคนบาดเจ็บนะครับ แล้วเหตุการณ์เหมือนกันเลยฮะ ก็ยังเก็บตัวอยู่ในบ้านนะฮะแล้วอยู่ชั้นสอง แล้วก็ยิงปืนออกมาเป็นระยะระยะนะครับ เหตุการณ์เมื่อสารวัตรการเนี่ยพอตอนพบค่ำเนี่ย ตำรวจเนี่ยใช้ตำรวจก็ตัดไฟ
ครับ
ตำรวจก็ตัดไฟอันนี้ก็ทราบว่ามีรถไฟฟ้าไปเลยนะฮะ มีรถการไฟฟ้าไปอยู่ที่นั่นนะฮะ แล้วก็ที่สุดตำรวจในรายสารวัตรการเนี่ยยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปใช่ไหมยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปและตอนที่จู่โจมนะฮะ สารวัตรการเนี่ยก็ยิงปืนสู้กับตำรวจ และโดนที่หมวกด้วยใช่ไหมฮะโดนที่หมวก
ครับ ครับใช่
นะแต่หมวกนั้นโหผลิตดีมากนะฮะ ไม่ไม่ ไม่ทำให้คนใส่เนี่ยเป็นอะไรแต่เหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมฮะ ดูกันต่อไปนาทีต่อนาทีว่าตำรวจจะใช้วิธีการเดียวกันไหมที่สุดเนี่ย มันก็ต้องจู่โจมไหมนะฮะจนถึงตอนนี้แล้วก็อย่างที่ เพื่อนน้องคนนี้ก็บอกอะแม่เขามาพูดเขายังไม่ฟังเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
คือตอนนี้ดูจากที่เขาโพสต์เขาอะไรเนี่ยเขา เหมือนเขายอมแล้วล่ะยอมตายอ่ะ
สามศพแล้ว
สามศพโอ้โห
สงสารน้องไรเดอร์จริงๆครับ
เนอะ สวยจริงๆเลย เอาล่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปนะฮะคุณผดุงศิลป์จะอยู่ที่นั่นจนกว่าเหตุการณ์จะยุตินะครับ
ครับ ผมมีความคืบหน้าอัปเดตมาจากพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า
ผู้สื่อข่าวคุณพดุงศิลป์ก็ส่งข้อมูลอัปเดตมาเรื่อยๆหลังจากที่รายงานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภูธรจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้มีการประสานรถหุ้มเกราะจากกรุงเทพมาปฏิบัติการสยบหนุ่มคลั่งนี้แล้วนะครับอยู่ระหว่างการรอรถหุ้มเกราะนี้อยู่นะฮะซึ่ง ระหว่างทางเนี่ยอันนี้เป็นทีมจากภูธรภาคเจ็ดก็ตามเข้ามาสมทบนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีโล่กันกระสุนเป็นอุปกรณ์ที่เตรียมที่จะมีปฏิบัติการอย่างหนึ่งอย่างใดและก็ใช้นะฮะปืนยาวไรเฟิลนะครับเข้ามาในพื้นที่แล้วด้วยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คงจะต้องเอารถหุ้มเกราะเนี่ยนำเข้าไปก่อนแล้วถึงเจ้าหน้าที่ถึงจะประชิดตัวนะครับ
เออ
แต่ถ้าใช้สูตรพี่กนกผมว่าน่าจะเร็วกว่านี้นะฮะ
สูตรอะไรฮะ
สูตรที่พี่กนกบอกเมื่อสักครู่ เอาเอาแบบเอาแบบ สารวัตรการน่ะมีโดรนบินดูหน่อยเนาะเอาโดรนบินเข้าไปดูว่าอยู่ยังไงเป็นอะไรยังไงเพื่อได้เห็นภาพอยู่ที่หน้าบ้านหรือเห็นภาพคนร้ายหน่อยนะครับคือตอนนี้อยู่แต่ขอบไกลๆไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงเลยนะ
เออ เออ อืม
นี่นะครับ
คือมันต้องมันต้องเร่งปิดเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
มันต้องเร่งปิดเรื่องนี้จะใช้วิธีแบบสารวัตรการไม่ได้แล้วเพราะสารวัตรการเนี่ยเขาไม่ได้ยิงใครถูกไหมเขายิงขึ้นฟ้าซะส่วนใหญ่แต่เขามีเสียงปืนออกมานะฮะแต่ว่าเนี่ยเขายิงคนไปแล้ว
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยและเขาไม่ได้จับใครเป็นตัวประกัน ฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันต้องกระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆแต่การกระชับพื้นที่ก็อย่างที่หนุ่มรายงานน่ะก็เอารถเกาะเข้าไป
ครับ ครับ
ใช่ไหมรถเกาะก็คือรถเกาะ เอ่อก็เอาก็เอารถเกาะเข้าไปลุกคืบเข้าไปลุกคืบเข้าไปนะฮะที่สุดมันก็ต้องจบลงด้วยการจู่โจมเข้าไป ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องจู่โจมเข้าไป เพราะดูท่าแล้วเนี่ย มันยากมากที่นายปิงคนนี้จะ วางปืนแล้วก็อะไรฮะยกมือ
โอ้โห
แล้วมอบตัว
ดูไม่เป็นแบบนี้แน่
ดูสภาพเนี่ยมันมันไม่ใช่แล้วนะฮะ เออ นี่เป็นล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ชาวบ้านจะอยู่ยังไงนะฮะทั้งคืนเนี่ยโอ้ไม่เป็นอันอยู่แล้ว
เออ
นะครับ